วิสัยทัศน์ด้านผังเมืองของคุณทักษิณชินวัตรเพิ่งจบไปเมื่อวานครับสำหรับงานใหญ่ที่สุดของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คืองาน Vision for Thailand ซึ่งจัดโดยสำนักพิมพ์ Nations นะครับที่สยามพารากอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมานี้เอง พระเอกของงานนี้ก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณชินวัตรได้ขึ้นเวทีใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงเต็มๆครับ ได้แสดงวิสัยทัศน์ว่าจะปรับปรุงฟื้นฟูประเทศไทยอย่างไรก็มีหลากหลายมิติที่คุณทักษิณได้กล่าวเอาไว้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการหนี้สินครัวเรือนเรื่องของ Digital Wallet เรื่องของการดึงเอาเศรษฐกิจนอกระบบขึ้นมาสู่เศรษฐกิจในระบบซะเพื่อให้เราได้ภาษีอากรมากขึ้นเรื่องของการปรับโครงสร้างของภาคอุตสาหกรรมซึ่งเป็นอุตสาหกรรมตัวนำของประเทศไทยในอนาคตเรื่องของการรับมือกับความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์เรื่องของการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยวการสร้าง Entertainment Complex ซึ่งจะพยายามเดินแน่นอนนะครับและเรื่องของการเจรจากับพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเพื่อให้ประเทศที่ขัดแย้งกับประเทศไทยมีพื้นที่ที่ทับซ้อนกันอยู่แต่เราสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้ แต่ก็มีประเด็นที่คุณทักษิณพูดถึงมิติในการพัฒนาเมืองและการผังเมืองในหลายประเด็นทีเดียวครับ ผมจะเอามาขยายให้ทุกท่านได้ฟังครับเรื่องแรกที่พูดตรงๆเลยที่เกี่ยวข้องกับการผังเมืองและการพัฒนาเมืองคือการสร้างเมืองใหม่ในบริเวณที่ถมทะเลปากน้ำและย่านบางขุนเทียนครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่าไอ้ภาวะโลกร้อนการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเนี่ยทำให้ทุกเมืองที่อยู่ริมทะเลครับมีความเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมเพราะระดับน้ำทะเลจะยกตัวสูงขึ้นและแน่นอนว่ากรุงเทพมหานครเมืองหลวงของประเทศไทยที่เป็นศูนย์กลางทั้งการบริหารการปกครองเศรษฐกิจเกตเวย์ของประเทศศิลปะวัฒนธรรมซึ่งเป็นทุกอย่างของประเทศไทยนะครับมีความเสี่ยงสูงมากแน่นอนนักวิชาการทั้งหลายก็ได้เตือนถึงความเสี่ยงเรื่องนี้เอาไว้หลากหลายช่วงเวลามาแล้วนะครับ สิ่งที่คุณทักษิณได้เสนอเอาไว้ก็คือใช้การถมทะเลมาเป็นคันกั้นน้ำแล้วบริเวณที่ถมทะเลตรงนั้นกับพื้นที่ชายฝั่งที่เป็นอยู่ขณะนี้ช่องว่างตรงนั้นเนี่ยก็จะทำการพัฒนาเมืองใหม่ขึ้นมาครับเพราะว่าเมืองตรงนั้นเนี่ยได้มาจากการถมทะเลแล้วก็จะพัฒนาเมืองขึ้นเพื่อจะลดความแออัดของกรุงเทพมหานครแต่ว่าไม่ได้พัฒนาเปะปะครับจะเป็นวิสัยทัศน์ในการพัฒนาเมืองใหม่แห่งอนาคตจะเป็นเมืองสีเขียวครับเมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจะให้ใช้รถไฟฟ้าหรือว่ารถ อี วี เท่านั้นนะครับในเมืองนี้ไม่ให้รถพลังงานสันดาปซึ่งไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้าไปใช้ในเมืองนี้ได้มีรถไฟเชื่อมโยงกับกรุงเทพมหานครอย่างสะดวกรวดเร็วแล้วก็ได้ป้องกันน้ำท่วมไปด้วย วิสัยทัศน์ตัวนี้เนี่ยเขาเล็งไว้บริเวณทะเลปากน้ำกับบริเวณบางขุนเทียนครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเพราะว่าแนวคิดในการที่จะถมทะเลปิดปากอ่าวไทยนะครับขยายออกไปเพื่อป้องกันน้ำท่วมน้ำเข้ามาท่วมในบริเวณกรุงเทพมหานครและพื้นที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยมีแนวคิดและเป็นข้อเสนอมานานแล้วแล้วก็คุณทักษิณก็ไปผนวกกับทิศทางในการพัฒนาเมืองที่โลกเขาทำกันอยู่ก็คือการเป็นเมืองที่ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะเป็น Net Zero เป็นเมืองสีเขียวหลายๆเมืองก็ทำแล้วครับอย่างที่เราเคยได้ยิน Mazda City นะครับเขาก็เป็นวิธีเดียวกันก็คือจะใช้พลังงานหมุนเวียนทั้งหมดในเมืองนี้แล้วก็ไม่ให้ รถพลังงานสันดาปเข้าไปวิ่งในเมืองเลยยานพาหนะทั้งหมดจะเป็นยานพาหนะที่ใช้พลังงานสะอาดพลังงานไฟฟ้าทั้งหมดนะครับก็เป็นแนวคิดที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเมืองใหม่ด้วยประโยชน์ทั้งในการป้องกันน้ำท่วมลดความแออัดของกรุงเทพมหานครและเป็นเมืองที่เป็นต้นแบบในการพัฒนาเมืองสีเขียวในอนาคตของประเทศไทยต่อไป ประเด็นที่สองที่คุณทักษิณได้กล่าวถึงการพัฒนาเมืองและการผังเมืองก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยครับ แล้วคุณทักษิณพูดสองมิติที่แตกต่างกันมากแต่เอามาประสานเป็นมิติเดียวกันได้นั่นคือคุณทักษิณพูดถึงการเป็นบ้านหลังที่สองที่ชาวต่างชาติรวยจะมาซื้อในประเทศไทยคุณทักษิณมองว่าเรามีโอกาสตรงนี้เพราะว่าความมั่นคงทางการเมืองและความที่ประเทศไทยไม่ขัดแย้งกับใครมีปัญหาเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์น้อยกว่าประเทศอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่เศรษฐีจากประเทศที่มีความขัดแย้งสูงมาหาซื้อบ้านสำรองไว้เป็นบ้านหลังที่สองหรือเป็นแหล่งประกอบธุรกิจหรือว่าการ work from anywhere ของกลุ่มคนรวยทั้งหลายมาอยู่ในประเทศไทยได้นะครับ แต่การให้ต่างชาติสามารถซื้อที่ดินในประเทศไทยได้ก็จะเจอประเด็นทางการเมืองครับว่าเป็นการขายชาติเอาที่ดินทรัพยากรสำคัญของประเทศไทยไปขายให้คนต่างชาติคุณทักษิณก็เลยหาวิธีการแก้ไขเอาไว้บอกว่าการซื้อขายระหว่างคนต่างชาติกับเจ้าของที่ดินคนไทยเนี่ยให้ซื้อขายตามปกติครับแต่ชาวต่างชาตินั้นไม่ได้ถือครองโฉนดไป แต่ว่าโฉนดนั้นจะถูกโอนไปที่กรมธนารักษ์แล้วชาวต่างชาตินั้นจะได้สิทธิ์ในการใช้ที่ดินนั้น เก้าสิบเก้า ปีกรมธนารักษ์จะเป็นเจ้าของที่ดินนั้นเมื่อชาวต่างชาตินั้นใช้ที่ดินครบทั้ง เก้าสิบเก้า ปีเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยเพียงอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยแล้วที่ดินนั้นก็จะตกเป็นของหลวงหรือตกเป็นของประเทศภายใต้การดูแลของกรมธนารักษ์ต่อไปเพราะฉะนั้นคนที่ขายที่ดินให้คนต่างชาติก็ได้เงินไปเลยได้ตามราคาขายปกติแต่ว่าที่ดินนั้นกลายเป็นของกรมธนารักษ์แล้วกรมธนารักษ์ก็ให้ชาวต่างชาตินั้นเช่า เก้า สิบเก้า ปี คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยครับว่าตัวเลข เก้าสิบเก้า ปีมันแปลกไหมใครจะมาเช่าถึง เก้าสิบเก้า ปี คนที่จะเช่าได้ก็อายุ สามสิบสี่สิบ ปีขึ้นไปจึงจะมีเงินมาซื้อที่ดินในประเทศไทยก็รวยพอนะครับกว่าจะตั้งตัวได้แล้วจะมีอายุจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีเหรอคงไม่ใช่มั้งไม่ใช่ครับเลข เก้าสิบเก้า ปีมีความสำคัญต่อการเช่าที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยและสิ่งที่คุณทักษิณเสนอก็คือว่าชาวต่างชาติที่ซื้อที่ดินแล้วใช้งานได้ เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยจะถูกล็อกว่าใช้อย่างอื่นไม่ได้จะมาทำการเกษตรเพื่อแย่งอาชีพของคนไทยหรือทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ได้แล้วจะผูกพันกับอีกเรื่องหนึ่งครับเพราะว่าคุณทักษิณบอกว่าถ้าแบบนี้ปล่อยให้ชาวต่างชาติมาซื้อที่ดินด้วยกลไกอะไรก็ตามไปอยู่ที่กรมธนารักษ์ก็ตามทีแหละแต่ก็ชาวต่างชาติซื้อที่ดินนั่นแหละแล้วคนไทยเนี่ยจะซื้อที่ดินไหวเหรอในเมื่อคนต่างชาติเขามีปัญญาและมีกำลังทรัพย์มากกว่าที่จะซื้อที่ดินในประเทศไทยจ่ายไหวอ่ะแล้วก็จ่ายแพงได้คนไทยจะไม่มีที่อยู่เลยใช่ไหม ปรากฏว่าสิ่งที่คุณทักษิณคิดเอาไว้เนี่ยมันผูกพันกันครับบอกว่าเงินเหล่านั้นส่วนหนึ่งเนี่ยจะกลับมาสร้าง affordable housing คือบ้านที่คนไทยสามารถจ่ายไหวได้ แล้วก็เล็งไว้ในพื้นที่ที่เป็นสถานีของรถไฟครับเช่นเชียงรากน้อยสถานีรถไฟธนบุรี จะให้คนไทยเนี่ยสามารถ เช่า เก้าสิบเก้า ปีได้เช่นกันโดยไม่มีเงินดาวน์ ผ่อนแค่ สามสิบ ปีแต่ว่าอยู่ได้ เก้าสิบเก้า ปีพอไม่มีเงินดาวน์แล้วผ่อนก็ถูกลงและมูลค่าของที่ดินก็จะถูกลงเพราะเป็นการเช่าไม่ใช่เป็นการซื้อท่านนึกออกไหมครับว่า ราคาที่ดินเนี่ยมันขึ้นกับการใช้งานคูณกับจำนวนปีที่ใช้ได้ การซื้อที่ดินเนี่ยที่ราคามันแพงมากเพราะเมื่อซื้อมาแล้วที่ดินเป็นของเราตลอดไป แต่ว่าเช่าเนี่ยราคามันจะถูกกว่าเพราะว่ามันมี จำนวนปีที่ล็อกเอาไว้จะเก้าสิบเก้าปีนานมากก็ตามทีแต่ว่ามันจะถูกกว่า ที่ดินที่ต้องซื้อมาดังนั้นคนไทยก็จะสามารถมีที่อยู่อาศัยในราคาที่จ่ายไหวได้ด้วยการสนับสนุนของรัฐและไม่ต้องซื้อ อยู่ได้เก้าสิบเก้าปีตัวเลขเดียวกับที่ให้ชาวต่างชาติซื้อและใช้งานได้เก้าสิบเก้าปี ตัวเลขเก้าสิบเก้าปีนี้แหละครับที่โลกใช้กันไปทั่ว กับการที่รัฐจะเป็นรัฐบาลกลางหรือว่ารัฐบาลท้องถิ่นหรือว่าคณะกรรมการบริหารเมืองก็ตามให้ประชาชนในเมืองนั้นเช่าที่ดินเพื่อการอยู่อาศัยได้เก้าสิบเก้าปี ไม่มีใครอยู่ถึงหรอกครับเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือคนไทยแต่เขาต้องการให้มีความมั่นคงของที่อยู่อาศัยไปจนตาย เพราะฉะนั้นคนก็ไม่ต้องมากังวลว่าตอนฉันแก่ๆแล้วฉันจะถูกไล่ออกจากบ้านเนื่องจากหมดสัญญาเช่า เราคิดง่ายๆครับเราจะมีเงินพอที่จะเป็นเงินวางไว้สำหรับที่จะเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยเราอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีแล้วครับ แล้วเราก็จะมีอายุไปจนถึงร้อยปีก็จะเช่าประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเท่านั้นแหละครับไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราไม่ได้ใช้หรอกเราตายไปก่อนแล้วแต่เขาเป็นเลข เก้าสิบเก้า เอาไว้เพื่อว่าคุณจะมีความมั่นคงที่อยู่อาศัยไปจนตายไม่ได้หมดสัญญาตอนที่คุณอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือ เก้าสิบ ที่คุณไม่มีปัญญาจะหาเงินก้อนใหม่ มาวางเงินดาวเพื่อจะเช่าที่ดินเพื่ออยู่อาศัยอีกแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทักษิณคิดคือสองมิติคู่กันคืออันไหนที่ขายแพงได้ก็ขายไปแต่ไม่ได้สิทธิบนที่ดินส่วนคนไทยก็มีความมั่นคงของที่อยู่อาศัยไปจนตายโดยไม่มีภาระที่จะต้องซื้อที่ดินในราคาแพงมาเป็นของตัวเองด้วยการเช่าระยะยาวนั่นเองนะครับก็จะเห็นว่ากลไกเช่าระยะยาวใช้ได้ทั้งสองมิติแพงก็ได้ถูกก็ได้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับเพราะว่าแนวคิดนี้มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม มากับอุทยานนครหรือ Garden City โดยเซอร์เอเบเนเซอร์โฮเวิร์ดได้คิดเอาไว้แล้วครับ เรื่องต่อมาครับที่คุณทักษิณพูดอาจจะไม่ได้พูดตรงๆว่าเกี่ยวข้องกับการผังเมืองแต่เนื้อความคือการผังเมืองแท้ๆเลยนั่นคือการที่จะทำให้ค่าโดยสารรถไฟฟ้าทุกสีทุกสายของประเทศไทย เป็นราคา flat rate ยี่สิบ บาทตลอดสายทุกสายนะครับโดยที่ไปเอาสัมปทานที่เอกชนถืออยู่กลับคืนมาเป็นของรัฐทั้งหมดผมไม่แน่ใจครับว่าท่านเจ้าของหรือว่าผู้บริหารสูงสุดของ บี ที เอส แล้วก็ บี อี เอ็ม ที่นั่งอยู่ในการบรรยายครั้งนี้ด้วยจะสะดุ้งหรือเปล่านะครับแต่ว่าวิธีคิดของคุณทักษิณก็คือว่าจะใช้การลงทุนผ่าน Infrastructure Fund ก็คือเป็นกองทุนโครงสร้างพื้นฐานก็คือเปิดขายกองทุนนี้ออกไปให้คนมาซื้อกองทุนนี้แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาทำการบริหารจัดการทำให้รถไฟฟ้าอยู่ในราคา ยี่สิบ บาทตลอดสาย ประเด็นสำคัญตัวนี้ก็คือว่าสิ่งที่โลกทำกันก็คือการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีเราไปญี่ปุ่นจะเห็นว่าสถานีรถไฟฟ้าในโตเกียวในเมืองโอซาก้ามีศูนย์การค้าครอบอยู่บนสถานีและอยู่ข้างๆเลยครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญที่จะทำให้การคิดค่าโดยสารรถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ในราคาที่ประชาชนจ่ายไหวได้โดยการมีรายได้จากการพัฒนาที่ดินอันเนื่องมาจากการมีรถไฟฟ้าแล้วทำให้การเข้าถึงบริเวณโดยรอบสถานีเนี่ยมีศักยภาพสูงขึ้นมาก เอกชนที่ทำเรื่องของธุรกิจต่างๆเนี่ยเขาก็เล็งเห็นครับเขาอยากลงทุนทำศูนย์การค้าทำพาณิชยกรรมในพื้นที่ที่มีลูกค้ามีคนเข้าถึงเยอะๆเพราะฉะนั้นมันเป็นทำเลทองอยู่แล้วครับ การที่จะทำรถไฟฟ้าในราคาที่ถูกลงเป็นเรื่องปกติในโลกที่จะพัฒนาพื้นที่รอบสถานีภายใต้หลักการ Transit Oriented Development การเก็บภาษีลาภลอย หรือว่า Windfall Tax กับแปลงที่ดินที่อยู่โดยรอบสถานี เพราะว่าได้เอาเงินภาษีของประชาชนไปลงทุนในระบบรถไฟฟ้าแล้วเจ้าของที่ดินรอบๆสถานีเนี่ยถูกหวยครับ มันก็เป็นเรื่องที่ชอบทำอยู่ที่โลกทำกันครับ ไปเก็บภาษีเพิ่มเติมคืนมา เพราะคุณถูกหวยจากการเอาเงินของคนทั้งประเทศไปลงทุนตรงนั้น เพราะฉะนั้น Infrastructure Fund ไม่ได้มีแค่การซื้อกองทุนเพียงอย่างเดียวครับ เพราะถมเงินเข้าไปเท่าไหร่ ถ้าเก็บค่าโดยสารในราคาต่ำกว่าต้นทุนคุณก็ไม่รอดหรอก แต่ว่าจะต้องมีการลงทุนในการพัฒนาพาณิชยกรรม และการเก็บ Windfall Tax ภาษีลาภลอยรอบสถานีกลับคืนมาเพื่อให้ผู้ซื้อกองทุนได้เงินปันผลได้กำไรที่ตกลงกันไว้กับการซื้อกองทุนกลับไปนั่นเองครับ และเรื่องนี้ก็เช่นกันครับ ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ ในโลกทำมาหมดแล้วยกเว้นประเทศไทย เรื่องสุดท้ายที่คุณทักษิณพูดที่เกี่ยวเนื่องกับการผังเมืองและการพัฒนาเมืองก็คือการเก็บค่าเข้าเมืองหรือเรื่องของ congestion charge ครับ คุณทักษิณบอกว่าประเทศไทยน่าจะเป็นเมืองท้ายๆแล้วที่เป็นเมืองใหญ่ในโลกที่ไม่เก็บค่า congestion charge ก็คือค่ารถติดนะครับ รถที่วิ่งเข้าเมืองเนี่ยจะต้องเสียเงินมากกว่า เพราะทำให้การจราจรติดขัด ซึ่งเมืองทั้งหลายในโลกทำหมดแล้วครับ ลอนดอนก็ทำ สิงคโปร์ก็ทำ มหานครนิวยอร์กครับ ตกลงว่าจะทำแล้ว แต่ยังเป็นดราม่าอย่างหนักในวงการผังเมืองอยู่ขณะนี้ครับ เพราะนายกเทศมนตรีกลัวเรื่องฐานเสียงครับ แล้วดึงเชงเรื่องนี้เอาไว้ จนนักผังเมืองทั้งประเทศเนี่ยออกมาด่าท่านนายกเทศมนตรีของมหานครนิวยอร์กอยู่ทุกวันจนถึงวันนี้ เพราะว่ายังดึงไม่ยอมประกาศอยู่นะครับ แล้วก็นักผังเมืองทั้งหลายก็บอกว่าแบบนี้เงินที่จะเก็บมาได้จะเอาไปลงทุนในการพัฒนาระบบขนส่งมวลชน และการพัฒนารถ อี วี ก็ไม่มีเงินไปทำตรงนั้น แล้วสถานการณ์การจราจรก็จะเกิดปัญหาต่อไปในมหานครนิวยอร์ก ย้อนกลับมาครับ การกำหนด congestion charge zone เป็นเรื่องปกติมากๆแล้วก็เป็นการวางแผนในการพัฒนาเมืองครับ เพราะจะกำหนดบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่น และมีกิจกรรมหนาแน่นสูง จนไม่สามารถปล่อยให้รถยนต์ส่วนตัวเข้ามาวิ่งแล้วเขาจะใช้ตัวชี้วัดสามตัวครับ ว่าจะเก็บเงินมากน้อยแค่ไหนในพื้นที่ไหนก็คือปริมาณการจราจรว่ามันมีความติดขัดมากน้อยแค่ไหน ก็ไปเก็บตรงที่วิกฤตจริงๆแล้วครับ คงไม่เก็บพื้นที่ที่รถยังวิ่งได้สบายๆหรอกก็คือศูนย์กลางเมือง อย่างที่สองครับ บริเวณนั้นจะถูกชี้วัดด้วยอัตราการเกิดอุบัติเหตุ เขาบอกว่าการเก็บตัวนี้แล้ว อัตราการเกิดอุบัติเหตุต้องน้อยลง แล้วก็ตั้งธงไว้เลยครับ จะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามที ก็ต้องตั้งธงเอาไว้ คุณภาพอากาศต้องดีขึ้นเพราะว่าพื้นที่บริเวณศูนย์กลางเมืองเป็นปัญหาเรื่องของมลภาวะทางอากาศอันเนื่องมาจากรถยนต์สันดาปแล้วก็มียานพาหนะจำนวนมากเข้ามาวิ่งอยู่แล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เช่นกันครับก็เป็นเรื่องที่หลายๆเมืองทำกันแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำรายได้ให้กับเมืองแต่ไม่ได้เอารายได้มาทำอะไรครับเอาไปพัฒนา โครงสร้างพื้นฐานด้านการเดิน การใช้จักรยานและระบบขนส่งมวลชนนั่นเองซึ่งคุณทักษิณก็ได้กล่าวไว้ว่าตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เงินผ่าน Infrastructure Fund เท่านั้นผมยังเสียใจอยู่อย่างหนึ่งว่าคุณทักษิณพูดถึงเพียงแต่การให้คนมาซื้อกองทุนแต่ไม่ได้พูดถึงว่าทั้งรถไฟฟ้าที่เป็น ยี่สิบ บาทตลอดสายการเก็บค่าเข้าเมืองแล้วเนี่ยจะมีเงินไปคืนคนที่ซื้อกองทุนอย่างไรเพราะเขาไม่ได้ซื้อเฉยเขาต้องได้กำไรจากการซื้อตรงนั้นด้วยซึ่งในโลกทำไว้หมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีได้พาณิชยกรรมมาเช่าพื้นที่โดยรอบแล้วก็เงินก็เข้าที่รถไฟฟ้าแล้วก็เอาเงินนั้นไปลดค่าตั๋วโดยสารและพัฒนาระบบแล้วก็จ่ายคืนกลับมาที่ Infrastructure Fund การเก็บ congestion charge Zone นะครับค่าฟรีต่างๆที่เข้าเมืองก็จะได้เงินมาแล้วก็เอากลับไปคืนที่ Infrastructure Fund นั่นเอง ก็เป็นสี่ประเด็นหลักๆครับที่คุณทักษิณได้แสดงวิสัยทัศน์ที่เกี่ยวข้องกับการผังเมืองและการพัฒนาเมือง แต่ว่านักผังเมืองทั้งหลายเนี่ยฟังแล้วก็รู้สึกอึดอัดนิดหนึ่งทำไมรู้สึกอึดอัดนิดหนึ่งเพราะสิ่งที่คุณทักษิณพูดไม่ใช่เรื่องใหม่นักพัฒนาเมืองในประเทศไทยพูดเรื่องนี้มาไม่น้อยกว่า สามสิบ ปีแล้ว แต่รัฐไทยไม่ตอบสนองเลย ถ้ารัฐไทยและราชการไทยตอบสนองคำพูดของคุณทักษิณอย่างรวดเร็วพวกเราในฐานะนักพัฒนาเมืองก็จะได้รู้ว่าไอ้ถ้อยคำที่ออกจากนักวิชาการที่เรียนหนังสือมาอย่างพวกเราเนี่ยสู้นักการเมืองที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศไทยไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับความเจ็บปวดเล็กๆของนักพัฒนาเมืองแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ